ปอนด์ครับ อารันยาวนี่จากอาร์เจนตินาพบกับเพชรทองคำบางกอกอาไหล่ยนต์ครับ มาแล้วครับจิ้มหมัดครับคลำทางไปก่อนครับอารัน เพชรทองคำโอ้โหสับไปต้นขาครับพยายามจะย่อลงมาไต่ไปบริเวณพับนอกครับ
แหมมีสะดุ้งเหมือนกันนะครับ
ของอารันยาวูนี่ได้ครับ
ต้องกะจัง
ได้หมัดครับ เอาคืนทันทีครับเพชรทองคำครับเอาแล้วครับตีหน้ายัดเข้าหาแล้ว วงในนี่อาจจะเหนื่อยนะครับต้องกด โอ้โหไต่พับนอกครับ
อลันนี่เก่งหมัดซ้ายไปเลยครับ
โอ้โหแข้งขวาดีครับ
โอ้ย หมัดแรกแข้งครับ
ดูแล้วค่อนข้างจะมั่นใจเลยครับเพชรทองคำโอ้โหโดนหมัดซ้ายครับ
โอ้ ยอ้าวอ้าว มีอาการเหมือนกันครับ
แต่ตอนนี้รอ
แหมอลันแกก็ หมัดก็ยังไม่เข้าโฟกัสเต็มๆครับยังเฉียวไปเฉียวมาครับ คือแข้งมันถึงก่อนนะครับ
เริ่มจะหาจังหวะในการเข้าทำนี่ลำบากเลยครับ
โอ้ย แถบชายโครงด้านซ้ายนี่แหมมีสีแดงๆเป็นปื้นเลยครับอลันยาอูนี่ครับ
มาอีกแล้ว เหมือนจะจับจังหวะได้เลยครับเพชรทองคำ นิดนึง
แม่
มันยังไม่ชัดเจนครับก็แค่มีขยับเท้าหลอกครับแม่เจอแข้งขวาของอลันยาวนี่
ก็คืนทันทีด้วยขวาเหมือนกันครับ
ทองคำ แม่ยืนอยู่เพชรทองคำยังหมุนมาไม่ได้ครับ
แม่
โอ้โหแข้งซ้ายมา
ก็ยัง
ดึงต้องดึงให้พ้นต้องหลบให้ได้นะครับ โอ้โหเตะไปครับบริเวณท่อนแขน
แม่กลายเป็น
โดนจัง แม่กระโดดเข่ายังไม่ได้ครับ แม่อาศัยหมัดนะครับตอนนี้ อัดเข้าไปครับลำตัวโดนแข้งซ้ายคืน
ก็ แม่ก็คืนมาด้วยแข้งครับเพชรทองคำแม่ เก็บโอ
โอ้โห้
ยคืนด้วยแข้งครับเพชรทองคำโอ้ใกล้เคียงครับ
อ่าหลุดแล้ว
คน ต้องดูแล้วครับว่าใครจะเข้าตากรรมการมากกว่ากันครับ โอ้ยมีดักศอกครับ
แหม่หมัดก็ยังมาเรื่อยๆครับลำตัวใบหน้า แข้งซ้าย
โอ้แข้งซ้ายยัง
เอาแบบเนื้อๆเลยครับ
แม่ของอลันก็ยังติด
แม่ยังประมาทหมัดของอลันยาวูนี่ไม่ได้นะครับ
โอ้ยแข้งแรกกับหมัดครับ โอ้
โอ้ย
โอ้ยอ้าว
แม่เสียวจริงๆครับโดนหมัดขวาของอลันยาวูนี่เข้าไปครับ
อีกเฮือกครับอลันยาอูนี่ครับ
ยกกำแพงบังไว้ด้วยนะครับ ได้แค่ซ้ายโอ้ย แม่กระโดดเข่าลอยก็ไม่มีจังหวะอาใดศอกขวาครับ
แม่มันก็ยังไม่เข้าโฟกัสครับ โอ้ยศอกอีกทีครับอลันครับ
หมดยกครับเรียบร้อย
Red corner อลันยาวนี from Argentina ยินดีด้วยนะครับผม สุดยอด